กูคือ แม่ทัพแห่งพื้นแผ่นดินเขรานครที่มาวันนี้เพื่อต้องการกอบกู้เอกราชของชาวเขรานครกลับคืนมา
ชาวเขรานคร
ใช่
หากท่าน
นี่ครับ
ต้องการอิสรภาพกลับคืน
โอ้โห
ต้องข้ามศพเรารักชาติคนนี้ไปก่อน
ไอ้นักชาติถ้ามึงคิดรุนแรงหยิบดาบแล้วเข้ามา ระวังแต่ทุกคนเข้ามาให้หมด
โอ้ยการสู้ที่ได้เกิดขึ้น
ใจเย็นผิด
อ้าวเอ้
เอาไว้
ทีดิ
ครับ
ไปสักที มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
อ้าว นี่ครับสิงโตมาจากโคราช
มานี่สินี่
อ้าวเอ้
ผมท่านระวังตัวด้วย
พี่ชอนพี่ชอน
เฮ้ยช้าก่อน
เสียงร้องพักพวกทุกคนหยุดสู้รบกันก่อนครับ
เฮ้ยเป็นใครวะเนี่ย
ชิดสั่งอยู่ทำไม
เฮ้ย
มา
แต่อยู่กองทัพทำไมวะ
ผมใช่ระวังตัว
เอาอีงามไส้ข้ามอยู่นี่
แหมมึงนี่ก็ตายไปเยอะนี่ท่านไม่เห็นแล้วว่าอรชุน ตอนนี้ อาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว
ระวังตัวให้ดีด้วย
ที่แต่เรายังขืนสู้กันต่อไป ทหารพวกเดียวกันจะฆ่ากันเองตายไปซะเปล่าๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตัวอะไรวะ
พรุ่งนี้สามโมงเช้าเราค่อยมาสู้กันใหม่ที่นี่
ราชาเป็นยังไงดีตื่นไง
ระวังตัวให้ดี
ถ้าหากว่า ท่านคุณพิชิต ท่านคิดเช่นนั้นใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้รุ่งเช้า เราค่อยมาพบกันที่สนามรบอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีเหมือนกัน จำไว้ให้ดีนะจ๊ะ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันตายของท่านและของพวกมึงทุกคนไป
เจอกันพรุ่งนี้เว้ย
ระวังตัวให้ดีนะมึง
ก็พักเถอะ
พี่ระวังตัวด้วย
ใช่พี่สารจะต้องพยายามด้วย
ไป แหม เอาไปเลย
ไปหีบเข้าเต็นท์เรา เอากูนะ
ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกัน
ไม่ได้การแล้วลูก เมื่อกี้ถ้าพ่อไม่มาห้ามไว้แล้วก็ พระองค์ท่านราชัน ต้องเป็นคนพ่ายแพ้ศึกในครั้งนี้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเจ้า ไปจัดเตรียมกองค่ายตามคำสั่งของไอ้รักชาติและอรชุน เดี๋ยวพ่อ จะไปกองค่ายของพระองค์ท่านราชัน เพื่อไปบอกให้พระองค์ท่าน ลอบตีกองค่ายของไอ้อรชุน ในยามวิกาลนี่ แยกย้ายกันไปลูก ทำตัวให้กลมกลืน
ย้อนกลับมาทางด้านนี้
เสด็จพี่ราชันพี่
ว่ายังไงราเชน
เจ้ามันคิดว่าศึกครั้งนี้ เราสามคนพี่น้อง คงสู้รักชาติและอรชุนไม่ได้แน่พี่เสด็จพี่
ก็จริงอยู่ เมื่อสักครู่ พี่เองก็เกือบที่จะพลาดพลั้ง แต่ยังดีที่ขุนพิชิตนั้นหยุดเวลาเอาไว้ ถ้าคืนสู้ต่อไปเห็นทีคงจะไม่ได้แน่ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลแต่เราจะทำยังไงดี
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านราชัน
คุณพิชิต นี่ท่านออกมาคุณวิริยามนี้หมายความว่าอะไรกัน
ขอเดชะ เกล้าหม่อมฉันต้องขอประทานอภัยโทษ ที่ทรงห้ามทัพไว้เมื่อสักครู่เพราะไม่เช่นนั้นพระองค์ต้องพลาดท่าเสียทีพ่ายแพ้แก่รักชาติและอรชุนแน่
ขอบใจมาก
แต่ตอนนี้เป็นโอกาสดีแล้วพระเจ้าค่ะ เพราะว่ากองค่ายของไอ้รักชาติและอรชุน กำลังวางใจ จะตั้งเวรยามเพียงเบาบางนะ ไม่พอที่จะป้องกันกองค่ายแน่นอนถ้าหากพระองค์ชิงจังหวะช่วงนี้เข้าตีกองค่ายของไอ้รักชาติและอรชุน พระองค์ก็จะได้รับชัยชนะแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่พี่ยังไง
ว่ายังไงน้องพี่
เจ้าฉันคิดว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดพี่เสด็จพี่จะทำอะไรรีบทำเลยพี่ค่ะ
ก็จริงอยู่อย่างที่คุณวิชิตว่าเอาอย่างนี้คุณวิชิตท่านกลับกองค่ายไปก่อน ส่วนน้องพี่
ผู้เจ้า
เจ้าราเชนพร้อมด้วยอนุชาจงนำกองทหารส่วนหนึ่ง เข้าทางหลังกองค่ายส่วนพี่จะนำทหารอีกส่วนหนึ่งเข้าทางหน้ากองค่ายยังไงแล้วพบกันโชคดี
พระเจ้า
ระวังตัวด้วย
วันที่เก้าพี่เสด็จพี่ อนุชาไปกับพี่
และแล้วทั้งหมดหลังจากปรึกษากันแล้วก็แยกย้ายกันไป
ลิเกปัญญาอ่อน กูนั่งอยู่ตั้งนานไม่มีใครเห็นกูเลยปัญญาอ่อนทั้งคณะ ให้ตายเถอะคืนนี้ยามสองจะลอบเผากองค่ายเพื่อนเราต้องนำความเรื่องนี้ไปบอกกับอรชุน อรชุน
ย้อนกลับมาทางด้านพ่อหนุ่มรักชาติ